สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนมาหุงข้าวนะคะ ตุรกีอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือที่คนที่นี่เขาเรียกว่าบูกูนะคะ ข้าวบูกูนะคะ ข้าวตัวนี้นะคะจะหุงโดยใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ พอหุงออกมาแล้วเขาจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับข้าวบาเล่นะคะ วันนี้นะคะฝนจะมาหุงให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำไปดูพร้อมๆกันค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะให้ดูหน้าตาของข้าวก่อนนะคะ มันเป็นข้าวเม็ดเล็กนะคะ เป็นข้าวเม็ดเล็กๆ แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ สีออกสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เหมือนข้าวเม็ดหักอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทำความสะอาดนะคะ ล้างน้ำจนแบบน้ำใสนะคะ แล้วก็เอาใส่ในกระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ พอเราเอาใส่ในกระชอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะทุกคน ตั้งกระทะเปิดไฟเลยจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ หรือใครจะใส่เนยก็ได้นะคะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่มะเขือเทศนะคะ เป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ อันนี้ ใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในตุรกีเลยนะคะ ฝนใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ หรือใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ หุงข้าวตัวนี้นะคะ เราสามารถใส่พริกหยวกนะคะ เป็นพริกหยวกแดงหรือพริกหยวกเขียวลงไปด้วยก็ได้นะคะ แบบหั่นเป็นเต๋าอะค่ะ แล้วก็ลงไปผัดด้วย มันจะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ คือจะกระเด็นกระดอนมากๆเลยนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ สามารถใช้มะเขือเทศเป็นลูกได้นะคะ สับละเอียดเลยนะคะ สับละเอียดเลย แล้วก็เอาลงไปผัดเหมือนกันค่ะ แบบนั้นแหละเนาะ ผัดมาได้สักพักแล้วนะคะ เราก็เอาข้าวนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดต่อนะคะ คือขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ คล้ายๆข้าว ที่ฝนได้ลงไปในคลิปก่อนนะคะ ก็ผัดนะคะ ผัดไปจนเขาแบบ ออกแข็งแบบมันร่วนนะคะ เป็นเม็ดๆนะคะ ผัดไปประมาณนั้นนะคะ พอเราผัดมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ เติมเกลือนะคะ เติมเกลือลงไปฝนเติมไป1ช้อนนะคะ 1ช้อนชา หรือว่าใครจะเติมมากกว่านั้นก็ได้ แล้วก็ใครจะใส่เป็นคนอร์ก็ได้นะคะ เป็นผงปรุงรสก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วเราก็ผัดต่ออีกสักนิดนึงนะคะ จนข้าวเขาร่วนนะคะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะคะ แบบแข็งๆหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ เป็นน้ำร้อนนะคะทุกคน เติมไป กะว่าข้าวสุกนะคะ อันนี้คือแบบ <laughs> ต้องกะเอาเองแล้วนะคะ ฝนกะให้ไม่ถูกจริงๆนะคะ คือแล้วแต่ปริมาณข้าวด้วยนะคะ ถ้าใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ เราก็เปิดไฟกลางนะคะ เปิดไฟกลางของกลางอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 10 นาทีนะคะ คือน้ำก็ขอดแล้วนะคะ ตอนนี้เราสามารถชิมได้นะคะว่าข้าวยังแข็งอยู่หรือว่าสุกแล้วนะคะ ถ้ายังแข็งอยู่เราสามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ แต่ถ้าสุกแล้วเราก็จะเบาไฟลงอีก แล้วก็หุงต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ค่ะ ฝนก็หุงข้าวด้วยไฟอ่อนนะคะ ประมาณ 5-6 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ คือเราก็เตรียมผ้าแบบนี้นะคะ เหมือนขั้นตอนการหุงข้าวแบบที่1เลยนะคะ เพื่อให้ข้าวมันระอุนะคะ ในผ้านะคะ หรือ จนกว่าเราจะรับประทานนะคะ เราก็ค่อยมาเปิด แล้วก็ตักกินได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาข้าวนะคะ เดี๋ยวจะ พักไว้สัก แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะก็หุงเสร็จแล้วนะคะ คลุมผ้าพักไว้ไม่นานนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ พอหุงเสร็จนะคะ เขาจะมีความคล้ายข้าวบาเล่ หรือว่าจะเป็นข้าวบาเล่หรือเปล่า ฝนก็ไม่แน่ใจนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันจะเป็นกรึบๆนะคะ หนึบๆนะคะ หรือเหมือนลูกเดือยนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ ลูกเดือยกับข้าวบาเล่นะคะ มันคนละอย่างกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ แต่เขามีความคล้ายคลึงกันแค่นั้นเองนะคะ ค่ะ รสชาติก็เค็มๆมันๆนะคะ ถ้าให้ถูกปากคนไทยก็ต้องคนอร์หรือผงปรุงรสนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ กล้องอาจจะไม่ชัด เสียงอาจจะเบาไปนิด ยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ ทุกคน นะคะ ค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปลองทำได้นะคะ วันนี้ก็เป็นการหุงข้าวอีกแบบหนึ่งของตุรกีนะคะ เป็นการใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ